Jorogumo เจ้าสาวแมงมุมผู้ลวงล่อ ณ ช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า ภูเขาฮาโกเนะที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาแน่นตลอดปี ในจังหวัดคานางาวะ มีศาลาไม้เล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่า เป็นศาลาที่ไม่มีใครรู้ว่าถูกสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อใด แต่ทุกคนรู้ว่า หากใครได้ยินเสียงหวีผมในค่ำคืนที่ฝนตก ห้ามเดินเข้าไปใกล้โดยเด็ดขาด เรื่องราวของโยเฮ พ่อค้าหนุ่มผู้เดินทางจากเอโดะสู่เกียวโต เกิดขึ้นในคืนหนึ่งเช่นนั้น เขาหลงทางในพายุฝน กลางเส้นทางที่เงียบงัน มืดมิด และไม่มีดวงดาว เสื้อผ้าชุ่มน้ำ ร่างกายเหน็บหนาว และแสงไฟจากศาลาไม้กลางป่า คือสิ่งเดียวที่ทำให้เขารู้สึกมีหวัง ที่นั่น เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งหวีผมอยู่ริมหน้าต่าง ผมของเธอยาวดำสนิท แผ่ลงมาถึงพื้น พาดทับชุดกิโมโนสีม่วงเข้ม เธอยิ้มอ่อนให้เขา เชื้อเชิญให้เข้ามาหลบฝน ด้วยน้ำเสียงที่นุ่มละมุนจนไม่อาจปฏิเสธได้ ทันทีที่โยเฮก้าวเข้าไปในศาลา กลิ่นหอมประหลาดบางอย่างแทรกเข้ามาในจมูก หวานแต่ติดกลิ่นอับชื้นปนเขม่าวควัน หญิงสาวรินน้ำชาให้เขา ถามไถ่เรื่องราวการเดินทาง เธอแนะนำตัวว่าซายุริ เป็นหญิงเร่ร่อนที่อาศัยอยู่คนเดียวในป่า โยเฮประทับใจในความงามและความอ่อนโยนของเธอ แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ เวลาที่เขามองหน้าเธอทุกครั้งที่กระพริบตา เงาใยแมงมุมจะขยายขึ้นทีละเส้น ทีละเส้น เมื่อค่ำคืนดำมืดสนิท เสียงหวีผมของซายุริเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงข่วนเบาๆราวกับโลหะกรีดไม้ โยเฮเริ่มรู้สึกง่วงหนักอย่างผิดปกติ หนังตาเขาหนัก ร่างกายชาและขยับแทบไม่ได้ ก่อนจะสิ้นสติ เขามองเห็นร่างของหญิงสาวยืดยาวออกอย่างผิดธรรมชาติ มือของเธอกลายเป็นขาที่เต็มไปด้วยขนดำ และดวงตาของเธอกลายเป็นแววตาแวววาวของแมงมุมยักษ์ เมื่อโยเฮรู้สึกตัวอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองถูกแขวนอยู่บนเพดานของศาลา พันธนาการด้วยใยเหนียวแน่นทั่วทั้งร่าง เบื้องหน้าเขาคือกองซากศพของชายหนุ่มหลายคนในสภาพแห้งกรัง แต่ละคนยังคงมีรอยยิ้มประหลาดราวกับยังฝันหวาน แต่ที่ดวงตาของพวกเขา มีแต่ความว่างเปล่า เสียงกระซิบซ้ำๆดังขึ้นในหูโยเฮ หวีผม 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 ซายุริ หรือ Jorogumo เดินเข้ามาใกล้ หวีผมตัวเองช้าๆ ด้วยหวีไม้แดง ปลายหวีเปื้อนเลือดสดใหม่ เธอมองโยเฮและพูดว่า ขอบคุณที่มาหา ข้ารอเจ้าอยู่ เสียงของเธอไม่ได้ออกจากปาก แต่เหมือนดังขึ้นจากพื้นผนังรอบตัว และในเสี้ยววินาทีต่อมา โยเฮก็รู้ว่าเขาจะไม่มีวันได้ออกไปจากศาลานี้อีกแล้ว หลายปีผ่านไป หมู่บ้านใกล้ภูเขาฮาโกเนะยังคงมีคำสั่งห้ามไม่ให้ใครเข้าไปในป่าลึกยามค่ำคืน ชาวบ้านเชื่อว่า Jorogumo คือวิญญาณแมงมุมโบราณที่มีชีวิตอยู่หลายร้อยปี มันแปลงกายเป็นหญิงสาวแสนสวยในช่วงฤดูฝน ออกล่าผู้ชายที่หลงเข้ามาด้วยเสียงหวีผม และรอยยิ้มอ่อนหวาน มีบันทึกในหนังสือเก่าเล่มหนึ่งชื่อว่าบาเกโมโนะโนะฮานาชิ เรื่องเล่าภูตผี เขียนในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งระบุไว้ว่า Jorogumo เคยถูกขังไว้ในถ้ำใต้ภูเขาฮาโกเนะโดยพระสงฆ์ผู้มีพลังเวทมนต์ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ถ้ำแห่งนั้นถล่ม และบางสิ่งบางอย่างก็หลุดออกมา ทุกปีจะมีคนหายไปในป่าฮาโกเนะโดยไร้ร่องรอย ผู้เฒ่าในหมู่บ้านมักกล่าวว่า หากเจ้าได้ยินเสียงหญิงสาวหวีผมในป่า อย่าตอบ อย่าหยุด อย่าหันกลับไปมอง เพราะเจ้าจะกลายเป็นเหยื่อคนต่อไป ของเจ้าสาวแมงมุมแห่งขุนเขา เสียงสุดท้ายที่พวกเขาได้ยินก่อนหายไปคือ เสียงกรึบ กรึบ กรึบ ของหวี ที่ลากผ่านเส้นผม และความฝัน ที่ไม่เคยตื่นอีกเลย